เพื่อนผมที่เป็นตากล้องทุกคนครับ คือทีมงานผมเนี่ย โดนดักตีทุกคน มันก็บอกว่าจะเข้าห้องเลย กระดูกหักนะครับผมเอ็กซเรย์มาสสมองกระโหลกร้าวเดี๋ยวผมพาไปถามมันทุกคนครับนะปากนี่คือเย็บทุกคนครับ ดูดิไหนไอ้เหี้ยเออมึงดูดิไหนไอ้เหี้ย
อืมเย็บอืมไอ้สัตว์ อ่ะดูไหมเย็บปากไว้เนี่ยนี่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 
คอนเทนต์มากมั้ง เออเออเนี่ย คอนเทนต์มั้งไอ้สัตว์มาเดินมามันก็ทุบแค่หน้ารถเลย
ทุบโดนน่าจะโดนรถก่อนนะ
แล้ว มึงก็สวนไป หลังจากนั้นมึงก็ไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้เพราะว่าพวกมันมาสามคนไงไอ้แม่งเก่งเก่งในรุมที่หายไอ้เหี้ย
นัวเลย
สวัสดีครับทุกคนครับ <coughs> ผ่านมาประมาณเกือบสองเดือนนะครับ ที่เราไม่ได้เจอกันใน ใน YouTube เลยนะครับ ที่หายไปนานๆนี่เพราะว่าผมเอาเวลาไปแข่งดนตรีทุกคนก็เลยจะได้ออกทีวีด้วยนะ มีชิงช้าสวรรค์ทุกคนครับผมคลิปล่าสุดเรานะครับผมจะเป็นคลิปนี้ทุกคนโดนคนแปลกหน้าเจอจากตามคลิปก่อนก็คือเริ่มต้นนะครับผมจะมาจากคลิปนี้ทุกคนครับสามเดือนก่อนนะครับผมเขาทักมาหาผมใน Facebook อย่างที่คลิปล่าสุดเราลงไปนะครับแล้วผมก็ปล่อยทิ้งยาวไปเลย ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นกันอีกเลยตั้งแต่วันนั้นไม่เห็นเลยนะครับ จน มาสองอาทิตย์ก่อนนะครับ เพื่อนผมที่เป็นตากล้องทุกคนครับ คือทีมงานผมเนี่ย โดนดักตีทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมแล้วรูปมันก็ส่งมาให้เหมือนกันทุกคนครับ ผมแบบ เดี๋ยวผมพาไปดูทุกคนครับ อันนี้จะเป็นแชทที่คุยกันล่าสุดเลยนะครับผมก็คือวันที่สิบสามเดือนสิบเอ็ดปียี่สิบสองนะครับ หายไปเกือบสามเดือนทุกคนครับ ส่งมาสองอาทิตย์ก่อนนะครับ ส่งหน้ารูปเพื่อนผมมาทุกคนครับ นี่ขออนุญาตเซ็นเซอร์หน้าไปก็จะเบลอให้มันเห็นรอยเลือดทุกคนอันนี้คือเรื่องอันนี้คือเหตุการณ์จริงแบบ ผมเห็นผมเห็นตอนแรกแบบเชี่ยผมโมโหทุกคนครับรู้แล้วมันแล้วมันทักมานึกว่าจะเก่งนักเลง YouTube ไปควายแล้วก็ส่งเป็นอีโมจิมาทุกคนครับผมเลยตอบไปอ๋อนี่ไม่จบ ลุมเหรอผมว่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตอบผมเลยทุกคนครับไม่อ่านไม่ตอบแม่เลยนะทุกคนจนผมได้โทรไปหาเพื่อนที่อยู่บ้านเพราะตอนนั้นผมไปแข่งดนตรีอยู่นะครับมันก็บอกว่าจะเข้าห้องเลย กระดูกหักนะครับผมเอ็กซเรย์มาสสมองกระโหลกร้าวเดี๋ยวผมพาไปถามมันทุกคนครับนะปากนี่คือเย็บทุกคนครับ นี่นะผมอันนี้จะเป็นเฟซเพื่อนผมที่ไปเยี่ยมทีมงานผมนะครับก็ปิดหน้าไว้นะอันนี้คือรูปรูปหลังจากที่แบบผ่านมาประมาณเกือบออกจากโรงพยาบาลแล้วตอนนั้นผมยังแข็งอยู่ไม่ได้ไปทุกคนครับนะทุกคนเห็นไหมทุกคนครับดูสภาพโอ้โห แบบยับทุกคนครับผมผมก็คือโทรถามเพื่อนผมอะไรว่าแบบผมก็พูดแบบเจอโจทย์เก่าดักกระทืบ ปิดทางกระทืบทุกคนครับผมนะผมก็ไอเชี่ยแบบไอ้ป้าโทรวะไปถามว่าเป็นมายังไงเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาเพื่อนมาตรงนี้เลยเอาเอาทีมงานผมมาตรงนี้เลยมานั่งเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นดูครับผมนะว่าเป็นไงบ้างแต่ผมบอกแล้วครับผมไม่จบแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเด็กๆคอมเมนต์คือแบบให้ผมบวกบวกบวกเยอะมากนะครับแต่ผมคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกเขาในเมื่อเขาไม่มารังควานเราแล้วเราก็ไม่ไปรังควานเขาทีนี้ไม่จบทุกคนครับผมก็โอเคได้ถ้าใครคิดว่าจัดฉากก็เดี๋ยวเราดูคลิปนี้เอาแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง <coughs> หมาหมูที่ผายเฮีย โอเคทุกคนครับนี่ตอนนี้ก็มาเพื่อนผมทุกคนครับไม่เพื่อนเอาหน้าชูกล้องดิแต่ว่าแม่งกูทำคอนเทนต์นี่เฮียมึงดูปากเพื่อนกู
ปากแตกจริงไอ้เหี้ย
เนี่ย เออดูดิ
ไม่เอาไม่เอากูจริง
<laughs> หลังจากที่เราได้ดูไปตอนต้นคลิปทุกคนในการแบบว่าคือที่จริงไงคลิปพวกนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายทุกคนครับผมแล้วแล้วแบบอย่างที่บอกนะครับมันจะมีคอมเมนต์แบบว่าให้เอาเลยเอาเลยเงี้ยแล้วคือผมก็แบบไม่ได้สนใจนะเพราะว่าผมว่าไก่จะปล่อยแล้วผมไม่อยากมีเรื่องทุกคนครับผมพอผ่านไปประมาณเป็นเดือนอะหลังจากคลิปนั้นลงผมก็ไม่ได้ไม่ได้เจอกันเลยนะครับไม่เจอเลยนะทีนี้มึงไปไหนเพื่อนไปนั้นแล้วรอรอรอเหตุการณ์
กู กูอยาก กูจะไปสมมติว่ากูจะไปเที่ยวใช่ไหมล่ะมันมิวกับเพื่อนเขาเขามาผับเหตุการณ์อยู่ในผับไง
อืม
กูกินเหล้ากับเพื่อนนี่แหละปกติ
อืม
แล้วนี้มันมันน่าจะจำกูได้กูก็เห็นมันอยู่นะแวบๆผ่านๆไปกินเหล้าอะไรเสร็จปุ๊บปั๊บผับเลิกออกมาข้างนอกผับละเมาแล้วไงกระตึงแล้วไง
<laughs> ตอนอยู่ในเผาดีแบบ มีแบบการแบบประทานมีอะไรกันไหมมีเมาไหม
มันมันมองหน้ากูเฉยมองหน้าเฉยเพื่อน
อ๋อ เอาแสดงว่ารู้รู้กันว่าเฮ้ยขายจำได้จำได้
อ่าใช่จำได้กูก็จำได้ไงอ่าแล้วใส่หมวกตึงๆไง
เออ มันใส่หมวกเหรอ
กู
ขากลับมีเหตุเกิดตรงตรงที่ไหนตอนขากลับ
<laughs> น่าจะที่เปี่ยวตรงไอ้อ๋อ
ทางกลับขอนแก่นทางมาบ้านเราเลยนะพองไง
ใช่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 
ซึ่งทุกคนครับซึ่งกี่วันแล้วเพื่อนเกือบ
สอง
สองอาทิตย์ไปวะ
ได้อยู่สองสามอาทิตย์ได้อยู่อะ
เออ แล้วก็คือช่วงที่เพื่อนผมเข้าโรงพยาบาลเท่านั้นผมไปแข่งดนตรีครับผมผมไปแข่งชิงช้าสวรรค์แล้วก็ไปแข่งอยู่ร้อยเอ็ดทุ่งครับผมก็แบบไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนเลยกลับมาเพื่อนปุ๊บเพื่อนผมก็จากโรงพยาบาลทุ่งครับผมนะก็เพื่อนเอามากี่คืนเพื่อน
นอนประมาณเจ็ดคืนหกเจ็ดคืน
เจ็ดคืน เออค่ารักษาเท่าไหร่
สองหมื่นสอง
พอเจอในผับแล้วปุ๊บเนี่ยขากลับบ้านเนี่ยมันเป็นยังไง
กูก็ขับรถใช่ไหมปกติแหละกลับไปจะเห็นรถเก๋งสีขาวจอด
รถเก๋งคันที่แบบมันเคยถามเราไหม
คันนั้นแหละคันนั้นแหละจำได้เลย
อืมไอวีออสเก่าๆนั่นนอนะ
อ่าคันโน่โง่โง่ไอ้เหี้ยเหมือนมันจะจอดมันรู้มั้งเหมือนมัน
<laughs> เอามันจอดดักแบบปิดทางเลย
เหมือนแบบมันเฉียงเฉียงอะดักแบบ
เออถนนกลับบ้านนี่ซ้ายขวาเป็นป่าแล้วก็จะเป็นถนนสองเลนสวนกันอย่างนี้
จอดดักปุ๊บแล้วเพื่อนมันอ่ะมันมีกันสามคนอ่ะ
รวมรวมมันด้วยไปสามคน
ใช่ใช่เปิดลงมามั้งกูเปิดหมวกดูไอ้เหี้ยแม่งกูโดนแน่เลยว่ะไอ้สัส
อืม
แม่งหวดกูก่อนเลย
ไม่แต่ ตอนนั้นนี่คือแบบเพื่อนมึงแยกย้ายกลับบ้านแล้ว
แยกกันแล้วแยกกันแล้วแยกจากขอนแก่น
อืม คือมันอีกประมาณห้าโลถึงบ้านเรา
ใช่ประมาณประมาณ
อืมอืมพอลงมาปุ๊บยังไงทีนี้
มันเหมือนมันจะใส่กูเลยอ่ะแล้วมีคนนึงมั้งหยิบไม้เบสบอลมาทุบน่าจะทุบโดนรถกูก่อนตอนแรก มันนัวเลยกูได้ใส่มันหมัดเดียวมั้งที่เหลือกูตื่นโรงพยาบาลอ่ะก็เกิด safe zone ไหนเหี้ย
<laughs> แบบมันมันเจอมึงกลับบ้านลงมาไงตอนนั้นมึงรู้เรื่องไหมรู้ไม่รู้เรื่องเลย
กูหลับไปเลยมั้งกูแบบสลบไปเลยอ่ะ
ตื่นทีคือหมอเราเย็บปาก
หมอเย็บปากกูแล้ว
อันนี้คือเรื่องจริงทุกคนครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูมึงให้ดูใกล้ๆเอากูให้เพื่อนดูใกล้ๆดูดิเนี่ยไอ้เหี้ยเออมึงดูดิเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม อ่า ดูอืมเย็บอืมไอ้สัตว์ อ่ะดูไหมเย็บปากไว้เหี้ยนี่
คอนเทนต์มากมั้ง เออเออเนี่ย
นี่นี่นี่
คอนเทนต์มั้งไอ้สัส พอมึงออกจากโรงพยาบาลค่ารักษาสองหมื่นสองรถอันนี้ไม่รู้เขาซ่อมรถใช่ไหม
ยังยังไม่รู้
รถคือพังทุกคนครับเดี๋ยวผมมีผมถ่ายคลิปอยู่ผมขึ้นให้ดูทุกคน มันเดินมามันก็ทุบแค่หน้ารถเลย
ทุบโดนน่าจะโดนรถก่อนอ่ะอืม
แล้ว มึงก็สวนไป หลังจากนั้นมึงก็ไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้เพราะว่าเพราะมันมาสามคนเนี่ยไอ้แม่งเก่งเก่งแต่ลุมชิบหายเฮีย
นัวเลย ใช่
ตอนแรกผมว่าพวกผมว่าผมจะพอทุกคนครับผมที่นี่แบบแม่ง กูไม่ต้องนัดเคลียร์ไว้เฮีย มึงมึงมึงไปพวกกูไหวเพื่อน
กูไหวดิ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูคอมเมนต์ทุกคนครับผมนะคอมเมนต์แบบเด็กๆมาคอมเมนต์เดี๋ยวผมไปเปิดดูคลิปล่าสุดที่เราลงไปเลยทุกคนครับผมผมไม่ได้ลงคลิปช่องผมมาประมาณเกือบสองเดือนทุกคนคือเดือนกว่าๆคือผมไม่ได้ลงเลยเพราะว่าหนึ่งผมไปแข่งแล้วผมไม่มีเวลามาทำอะไรอย่างคือผมขี้เกียจนะครับผมนะเอออันนี้คลิปล่าสุดนะผมที่ผมขึ้นไว้หน้าจอก่อนที่แบบว่าจะมีเรื่องทุกคนด้วยครับผมดูคอมเมนต์ทุกคนครับมึงดูเพื่อนเด็กๆแม่งคอมเมนต์บอกเราอะลุยต่อเลยพี่เพื่อศักดิ์ศรีแจ้งความไว้เลยแบบแบบนี้คนบอกให้เราลุยต่ออะไรมึงดูเดียว
อืม
ผมนัดคุยกันจะจบเลยพี่อย่างเงี้ย ดูดิแม่งแบบทุกคนครับคอมเมนต์แบบให้ผมแบบพวกผมบวกเลยทุกคนครับแต่ที่นี่แม่งแม่งมันซิงบวกเพื่อนกูก่อนไอ้เหี้ยทุกคนดูดิทุกคนครับ
ถ้า ถ้ามันไม่มี ถ้ามันมีกล้องวงจรปิดอ่ะ มันก็จะเห็นในนี้อยู่อะกูจะให้ดูรูปเลย
เออ แต่มัน แต่มัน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 เป็นเปี่ยว
อืมที่เปลี่ยว
อืมซึ่งมันมันเป็นทางแบบทางปิดอยู่แล้วทุกคนเส้นบ้านผมมันปิดอยู่แล้วทุกคนเนี่ยดูดิครับคอมเมนต์แบบมีมีมีแต่ด่ามันทุกคนนี่ก็จะมีคนนี้บอกว่าจัดฉากก็รอดูแล้วครับว่าจัดฉากจัดฉากก็ดูปากเพื่อนกูไปแล้วกันนะครับว่าจะจัดฉากจัดฉากทุกคนครับยิงทิ้งแม่งเลยนะแล้วเดี๋ยวเอาว่าจบคลิปนี้คลิปหน้าผมทักหาแม่งเลยทุกคนครับผมผมว่าแม่งกูว่ามันทำเกินไปเพื่อนสำหรับเรากูว่าเฮียอันนี้คือมาถ่ายดูเฉยว่าแบบคือแม่งมันไม่มันไม่ยอมจบทุกคนครับคือเราเราไม่ได้อะไรแล้วนะเราไม่ได้ไปรังควานเราไม่ได้ไปด่าอะไรแล้วนะคือมันเหตุเกิดจากร้านเหล้าเอาง่ายๆอืมแล้วมันมันมีปัญหากันภายหลังอยู่แล้วแล้วมันก็มาดักนะครับผมนะเอาเป็นว่าคลิปหน้าทักไปหาเลยแบบว่าจะแบบนัดคุยนัดเคลียร์จบไปเลยแบบลูกผู้ชายนะครับผมนะจบก็คือจบไม่จบก็เดี๋ยวว่ากันดูครับ
มืดมากอืม อืม
เอาเพื่อนมึงฝากถึงนักเลงสมัยนี้เลยเพื่อน
อย่าลืมกูก็พอไอ้เหี้ย <laughs> กูเจ็บไอ้เหี้ย
<laughs>